สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 007x นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการเล่น Thorne นะครับก็น่าจะรู้กันตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วแหละเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามว่ามันยังเล่นได้ไหมเล่นยังไงดีพี่ใส่กระสุนสีอะไรเพราะว่าตั้งแต่มันแก้บั๊กมันก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับโอเคแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะผมก็ขอขายช่องตัวเองนิดนึงนะครับตอนนี้มีระบบสมาชิกนะครับซึ่งคนที่กดเข้ามาเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนผมนะครับแล้วก็จะมีป้ายน้องกระต่ายแล้วก็มีอีโมจิน่ารักน่ารักให้ใช้ใน stream นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับ skill กันดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าไม่เรียนรู้ skill ว่ามันทำงานยังไงแล้วก็จะเล่นฮีโร่นั้นได้แบบไม่สุดนะคือเราไม่เข้าใจ เราก็จะเล่นได้ไม่ดีนะครับมา
Three wishes, one shot.
อธิบายแบบง่ายๆ เร็วๆกันดีกว่านะครับผม
Not bad if I say so myself.
เริ่มที่ passive นะครับ passive ก็คือลด cooldown เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะครับผมก็ง่ายๆมาที่ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งก็มีกระสุน3สีนะครับซึ่งแต่ละสีก็ทำงานคนละแบบนะสีม่วงก็จะทำให้เรายิงแรงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับสีเหลืองก็ slow นะครับสีฟ้าก็ทำให้ยิงหมู่นะซึ่งการอัพ skill นี้เนี่ยยิง slow เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับ level skill นะแล้วก็ level skill เนี่ยอัพปุ๊บมันก็จะได้เวลาเรา assist หรือจะฆ่าเนี่ย เราก็จะ reset skill 2นะครับผม ซึ่งคือ skill นี้นะ แต่เดี๋ยวยังไม่จบ skill 1ผมมีชาร์ตคร่าวๆให้นะครับว่าเราควรใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับอันนี้ก็ อ่ะดูแล้วก็กอย <laughs> หยอกๆก็คือต้นเกมนะครับยิง creep ใช้สีฟ้ากับสีม่วงนะครับสีฟ้าก็ยิงหมู่สีม่วงก็ทำให้เรายิง creep ในเลนนะครับแรงขึ้นนะยิงคนก็เน้น slow นะครับผมเวลาเราพุ่ง skill 2เนี่ยจะทำให้สีเหลืองใน stun ด้วยก็เน้นแบบ ให้อีกฝั่งหนืดๆนะครับแล้วก็เรียกเพื่อนมาลุมแทนนะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ย damage เราไม่พอฆ่าอีกฝั่งอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะ late game ก็จะเป็นยิงแบบ carry นะครับอันนี้คือเราแบบสู้ carry mage ป่านะครับก็คือม่วง2เหลือง1นะเซตนี้ก็น่าจะดีสุดนะครับส่วน teamfight ถ้าเราต้องยิงแทงก็ม่วง3ส่วนถ้าเราต้องแบบส่วนถ้าแบบ damage ทีมเราพอแล้วก็ฟ้า2เหลือง1นะครับถึงมันไม่ bug แล้วแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะ ส่วนการยิง object มังกรกับ dark ก็เลือกเอานะครับว่าจะเป็นม่วง2หรือม่วง3นะครับดูตามสถานการณ์ถ้ารีบมากก็ม่วง3นะครับแล้วก็ยิง10นัด ถ้าไม่รีบหรือว่าแบบเรายิงกับแท้ง2คนเงี้ยก็ม่วง2นะครับจะทำให้เรายิงได้20นัดนะโอเคนะครับผมไป skill 2ก็จะเป็นการอัปเกรด ไอกระสุนทุกอย่างนะครับก็สีม่วงจะทำให้กระสุนเราเนี่ยมีโบนัส damage ขึ้นเป็นความเสียหายจริงด้วยนะครับทั้งเวททั้งความเสียหายจริงนะครับ skill 2ก็ stun อย่างที่บอกไป สีฟ้านี่ไม่ช่วยให้ระยะเพิ่มขึ้นนะครับแค่ช่วยให้มันแรงขึ้นนะผมก็เลยไม่แนะนำให้ใส่สีฟ้า1เม็ดเท่าไหร่นะครับดูจากไอ้นี่ก็จะมีแค่เคลียร์ creep นะที่ใส่แค่เม็ดเดียวนะครับสีฟ้ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ นั่นแหละ ส่วน ulti ก็ง่ายๆครับผมทำ damage AOE นะ ซึ่งมี trick อยู่นิดนึงนะครับ ก็คือให้ใช้นอกระยะที่ศัตรูมองเห็นนะครับ มันจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยมองไม่เห็นว่า ulti เราถึงไหน แล้วก็เราใช้ ulti ตรงไหนนะ อันนี้ก็แบบสมมติว่าเรายิงจนแบบเราตามอีกฝั่งไม่ทันแล้ว ค่อยใช้อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้อีกฝั่งเนี่ยหลบยากกว่านะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อน set stun ให้เราก็ใช้ไปเลยก็ได้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ skill ไปดูที่พลังแฝงกันดีกว่า โอ้โหเนี่ย ก็พลังแฝงนะครับผมใช้เป็น นี่นะครับเซตผีเสื้อนะ แล้วก็ฟ้าสองข้างล่างนะครับ ตรงนี้เป็น Recovery Plus นะ หรือว่าใครจะใช้ไปเป็นตัวแข็งก็ได้นะครับ ซึ่งผมเซตไว้2พลังแฝงนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผมเจอซิล เจอคีล่า เจอด้วงอะไรพวกเนี้ย ตัวที่แบบว่าล้วง combo เดียวโหดๆอ่ะ ผมจะเอาตัวแข็งมาทำให้เขาเสียจังหวะครั้งหนึ่งนะครับทำให้แบบเขาเล่นยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเลือกจังหวะใช้ได้ทั้งเกมนะ ถ้าใช้จังหวะดีๆก็มีโอกาสพลิกเกมได้เหมือนกันนะครับ ส่วน item อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนเลยนะครับ คือมันสามารถออกเป็น boost ลด cooldown ได้ด้วยนะครับ เพื่อ boost damage เพราะว่าออกมาเนี่ยเท่ากับได้ดาบ3เล่มเลยนะ ก็ถือว่าเป็น item ที่คุ้มอยู่นะครับ หรือเขาจะเอาตีเร็วแบบผมทำให้กระสุนเนี่ยมันออกเร็วมากขึ้น เวลาเราก็ใช้กระสุนสีม่วงเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ประมาณนั้น โอเค rune ก็คีปกตินะครับผม Rage Spirit Dragon เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่าจะได้ trick อะไรดีๆ หรือว่าแนวทางการเล่น carry อะไรจากผมบ้างนะครับ ไปทุกคน โอเคมาทุกคนเรามาอยู่ในเกม ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น Thorne lane นะ เพราะว่าผมคิดว่ามันเล่นป่าค่อนข้างลำบากนะ หลังจากที่มันแบบ ไม่มี bug แล้วก็ไม่มีกระสุนสีม่วงที่เราสามารถแบบยิงฟาร์มป่าได้ แต่กระสุนสีม่วงเนี่ยยังสามารถเอาพวกมังกรเล็กมังกรใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ creep lane เนี่ยยังยิงได้ปกติ Dark Slayer ยิงได้ปกตินะครับ ซึ่งทำให้มันแบบ คือถ้าเกมนำอ่ะเราจะเอาพวก object ได้เร็วมากนะ โอเคในเลนผมใช้กระสุนสีม่วงกับสีฟ้านะครับ เพื่อ ที่จะเคลียร์เร็วๆนะ ดูดิ เห็นไหม คือเราจะสามารถยิง creep 2ตัวพร้อมกันได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็มา gank แต่ว่าเรายังไม่เลเวล2ก็ทำอะไรไม่ได้นะ โอเคเพื่อนเราน่าจะตายนะครับส่วนนี้ เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันโอเค stun ให้ละ ไม่พอนะครับ ก็ถอยมาปกติ คือมันเป็นตัวที่ดีในการเคลียร์ creep ในเลนด้วยนะ ตัวนี้ที่ผมชอบเลย เพราะว่า หลายๆครั้งเวลาเราโดนแบบ โดนลุมเงี้ย ถ้าเราเคลียร์ creep ในเลนได้ เราก็จะสามารถกันป้อมได้นะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ carry เนี่ยเดินออกจากเลนสักเท่าไหร่นะ ถ้าไม่คิดว่าตัวเองกลับมาแล้วเคลียร์เลนได้ชัวร์ๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เดินไปเติมสุดนะครับเนี่ยอย่างเช่นจังหวะเนี้ย คือถ้าผมเดินไปเติมตรงกลางเนี่ยผมโดนป้อมบนแตกแน่นอนนะครับผมก็เลือกที่จะดู map แถวๆนี้นะเผื่อมีบวกอะไรเงี้ย แล้วก็พอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยอันนี้คือมีกลิ่นแล้วว่าผมจะโดนผมก็เลยออกมายิง creep ตรงนี้นะครับ2ตัวหน้าให้มันตายก่อนนะแล้วก็ถอยไปเลย อันนี้ก็ดูแลจำและนำไปใช้ได้นะ <laughs> โอเคผมปล่อย creep ตัวหลังที่แบบเลือดเหลือครึ่งหลอดทิ้งไปเราไม่จำเป็นต้องหิวเงินนั้น คือเราเอาชีวิตรอดแล้วก็กันป้อมให้ได้พอนะอันนี้ก็ต้องดูกระแสว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่นไปในแนวทางไหนถ้าสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยไปเล่นฝั่งมังกรเล็กก็ทำประมาณนี้จะดีกว่านะ แต่ถ้าเพื่อนเราเนี่ยจะมาเล่นฝั่งมังกรใหญ่เนี่ยเราก็พยายามคุมไม่ให้อีกฝั่งเนี่ยสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับ นี่เราตีมังกรเล็กเอ้ยมังกรใหญ่เนี่ยเร็วมากด้วยกระสุนสีม่วงนะ แต่เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นภาพกันนะครับ ถ้าสมมติว่าคาเฟนี่เนี่ยเดินมาขวางไม่ให้ผมเคลียร์ creep เนี่ยเขาก็อาจจะแบบได้ต่อป้อมเยอะกว่านี้นะแต่เขาไม่ได้เดินมาขวางนะครับซึ่งผมก็แอบเนียนไปเคลียร์2ตัวหน้าแล้วก็ save ไปเลยประมาณนั้น เฮ้ยไปยิงเขาทำไมเนี่ย โอเคตอนนี้จริงๆเราเคลียร์ creep แล้วเพื่อนเราต้องกลับไปฟาร์มนะอันนี้เราควรถอยนะ แต่ทำไมไม่ถอยไม่รู้ <laughs> ถอยดิแรดมาแล้วแรดเวล4ด้วย โอเค ไม่น่ารอดนะครับคิวเลนมาด้วย มาตอนนี้ผมจำได้ว่าค่อนข้างจะโดนลุมทั้งเกมเลย ก็ได้แต่ยืน save เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบรอวันเกิดนะจริงๆผมชอบเล่นในตาที่แบบว่าเพื่อนมาเล่นกับเรามากกว่าเพราะว่า อย่างที่บอก Thorne มี stun จาก กระสุนสีเหลืองนะครับ stun เสร็จ slow ต่อนะ carry เนี่ย คือถ้าโดนเนี่ยอย่างคาเฟนี่โดนเนี่ยโอกาสตายสูงมากนะ พอเขาไม่มี skill พุ่งไม่มี skill แบบไม่มี flicker อะไรเงี้ย ประมาณนั้น ก็ใช้กระสุนสีฟ้ากับสีม่วงนะครับ combo กันแล้วก็เคลียร์ creep นะ นี่เพื่อนไม่เล่นกับเราอีกแล้วนะ ก็ save เหมือนเดิมเป๊ะ เคลียร์ creep และ save นะครับไม่ต้องไปโผล่ตรงกลางนะ คือเราไปโผล่ตรงกลางเราแค่ได้ดูดเงินแต่ว่าโอกาสที่ป้อมเราแตกสูงมากเพราะว่าดูใน map ครับเพื่อนเรายังเล่นอยู่ฝั่งขวาอยู่ โอกาสที่เราจะโดนขวางป้อมบนสูง ถ้าเราโดนขวางเนี่ยเพื่อนก็จะต้องแบบเดิน คือไม่มีใครอยู่ในป้อมอ่ะเพื่อนก็จะต้องค่อยๆเดินมาช่วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเดินเกมช้ากว่าอีกฝั่งเราจะกลับไปตรงกลางช้ากว่าอีกฝั่งครับถ้าเรากลับไปตรงกลางช้ากว่าอีก นั่นแหละ เราก็จะเสียการคุมแมปไป ช็อตนี้ โอ้โหมวยดูดิ มวยต่อย3ต่อย4ใช้ตัวแข็งฟรีไปนะตอนนี้แต่ว่าได้เก็บแรดมาอยู่ ถือว่ายังโอเค คือเวลาเล่น carry เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าให้ป้อมแตก ก่อน5นาทีเด็ดขาด ไม่งั้นคือ ป่าเราจะเลือกทำลำบากนะครับ พยายามเคลียร์กระสุนบ่อยๆนะแล้วก็ใช้ความเคยชินในการกดกระสุนมากกว่า การดูนะเพราะว่า จังหวะที่เร็วๆเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนแบบม่วงม่วงเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ม่วงม่วงเหลืองไม่ก็แบบเซตไปเลยว่าม่วงม่วงม่วงอะไรเงี้ย ครับผม แต่เวลายิงกับ carry เนี่ยผมแนะนำเซตนี้เลย นี่ เหลืองม่ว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 งเหลืองได้หมด มีค่าเท่ากัน มันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าต้องออกมากกว่าที่จะแบบเข้ามาส่วนเราก็จะเป็นการแบบ poke ฟรี เราโดนลุมอีกแล้วครับช็อตนี้เราก็จะเคลียร์ creep เร็วๆนะ เท่าที่เคลียร์ได้เห็นไหมเพื่อนเราขึ้นบนหมดผมกด ulti เคลียร์ creep เลยแล้วก็ ตัวใครตัวมันละ นี่ เหมือนเดิมเป๊ะภาพเดิมกับตอนที่อยู่เลนบนเลยนะ แต่ช็อตนี้ผมต้องเสีย flicker ออกมาเพราะว่า คืออยากลองการป้อมดูถ้าอีกฝั่งและอีกฝั่งเขาไม่เล่นแบบเข้ามาแบบเนี้ยผมก็อาจจะการป้อมได้อยู่นะ อันนี้ก็ ลองดูกันไป คือผมอยากให้แบบทุกคน คิดได้ประมาณเนี้ยก็จะดีมากนะ จะทำให้ ถ้าสมมติว่าเพื่อนไม่ได้มาเล่นกับเราอ่ะเราก็ควรจะเล่นประมาณนี้ แต่ตาที่เพื่อนเล่นกับเราเราก็เล่นห้าวไปเลยได้นะครับ ช็อตนี้ผมก็ยิงไป ใช้ กระสุนมั่วไปหมดจริงๆ จริงๆอ่ะต้องเป็น ม่วงม่วงเหลืองนะ ใน teamfight ต้นเกมนะครับ ส่วน late game เนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้ม่วงม่วงม่วงแต่ถ้ายิงกับตัวนิ่มใช้ม่วงม่วงเหลือง หรือว่าเป็น ฟ้าฟ้าเหลืองก็ยังได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ bug แล้วนะแต่ถ้าใช้ฟ้าแค่เม็ดเดียวเนี่ยมันจะ ระยะเนี่ยมันจะแบบ มันจะเรียกว่าไงมันจะน้อยไปอ่ะ มันจะไม่สามารถ stun หมูไม่สามารถ slow หมูได้อ่ะแต่ก็จะต้องแลกมาด้วย damage ที่เราเสียไป ก็ยิงแรงอยู่นะ2 นัดแรดเกือบตาย ดู อันนี้ก็ไป trade damage ให้เขาแบบมาสนใจเรานิดนึง ก็ตามสไตล์ carry ครับหาเงิน ตอนนี้ผมเล่น safe ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าไม่ได้กดมากับใครนะกดโซโล่มาแล้วแบบมันไม่มีคนช่วยเราก็ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนดีที่สุดนะ เตรียมกระสุนไว้เลยนะครับ ถ้าแบบ รู้ว่าจะมี fight นี่ ดูนะ เราสามารถแบบมีโบนัส damage จากการตี Dark Slayer ได้ดอกละ600นะ ยิง10นัด6,000คือแบบแรงมากนะ หรือว่าเราจะใช้แค่2เม็ดก็ได้นะ แต่ว่าในกรณีที่แบบ คือเพื่อนเรามี damage แรงพอแล้วเราก็ใช้แค่10เม็ดพอ ก็คือยิง5แล้วก็พุ่งแล้วก็ยิงอีก5นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวแบบ อรรถประโยชน์มากกว่า อรรถประโยชน์ก็คือ เล่น stun ก็ได้ เล่นแบบเอา object ก็ดี แต่ว่าเล่น <laughs> เล่นแบบนี้ไม่ค่อยดี <laughs> คือจริงๆมันก็แบบพอกันป้อมได้แหละ เพราะว่าจากที่ผมบอก จากที่มันสามารถยิงหมูได้นะครับ แล้วก็ มี ulti ที่ไว้ใช้เคลียร์ creep นะ ซึ่งตอนนี้ตัวที่ใช้เคลียร์ creep ผมก็จะแนะนำมากๆนะ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเลน carry เราโดนถล่มเนี่ย คือเกมมันพังได้เลยนะ มันเหมือนโดมิโนอ่ะเขาสามารถ snowball เราได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเรารักษาป้อมได้แบบเกมนี้ วิปก็จะได้ฟาร์มขึ้นมานะครับ คือถ้าตอนเนี้ยผมเลนผมเละอะผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกภาพหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมก็มาใช้กระสุนฟ้าฟ้าเหลืองแทนแล้ว เพราะว่า เราแบบอยาก stun ให้เพื่อนนะ จังหวะที่แบบว่าเราได้เปรียบเราโถมเขาเนี่ย เราใช้กระสุน ฟ้าฟ้าเหลืองได้ทำให้อีกฝั่งเนี่ยแบบไม่กล้าโถมเราสวนเข้ามา จังหวะที่เราแบบพุ่งไปยิงเขาอ่ะเขาก็จะสวนเราเข้ามายากนิดนึงนะ ต่างจากกระสุนม่วงนะ อันนี้กระสุนม่วงเขาก็จะโถมเราเข้ามาได้ เพราะว่าเรายิงแค่ตัวเดียว แถมไม่แบบ ไม่ stun หมู่อะ ถึงว่ามันจะไม่ bug แล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น ทางเลือกที่โอเคเลย แต่ตัวนี้จริงๆผมเล่นแบบยังไม่ค่อยแบบรู้สึกว่ามัน เก่งมากเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคาเฟนี่นะ วิปก็มี skill เคลียร์ creep เหมือนกันมี stun เหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน DPS ค่อนข้างจะดีกว่า ไอตัวของ Thorne นิดหน่อย แต่ Thorne มี stun แบบล็อกหัวไง คือผมอยากให้โฟกัสกับจุดที่ว่า Thorne มี stun แบบล็อกหัวที่เราจะสามารถเข้าไปแบบหยุดศัตรูให้เพื่อนต้นเกมอะไรเงี้ย นั่นแหละ สรุปแล้วข้อดีมันคือ มี stun ในตัว มี slow ในตัว สามารถเคลียร์ creep ในเลนได้เร็ว มี ulti ที่สามารถเคลียร์ creep ในช่วงต้นเกมได้นะครับทำให้แบบศัตรูเอาป้อมเรายากขึ้นมานิดนึงถ้าไม่มีเพื่อนช่วย มี skill พุ่งเอาตัวรอดนะครับแล้วก็มี True Damage ไว้ burst ตัวแท้งซึ่งอันนี้ก็ บอกเลยว่ามันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะแต่มันก็ช่วยแบบเติม damage ให้เราในจังหวะที่แบบว่าเงินตามอะไรอย่างนี้ได้อยู่ ตอนนี้ผมก็ทำ damage ไป ประมาณเกือบ 30% ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะในเกมที่ แบบเราโดนอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่ทีมเราโดนอยู่ฝ่ายเดียวนะคือผมนะโดนอยู่คนเดียว <laughs> นะโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับกับ การสอนเล่น Thorne ผมก็ไม่รู้ว่าสอนแบบนี้มันจะ work ไหมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เม้นบอกหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะ
ติดตามผมด้วยนะครับนี่
ฝากติดตามและกด Subscribe ผมด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
ติดตามให้กูด้วย
ฝากติดตามและกด Subscribe ด้วยนะ